สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ ก็เป็นประจำหลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ วันนี้ตลาดเซ็ตลบไป สี่ จุดนะครับ เซ็ตเราได้แท่งแดงมา แต่ว่าตำแหน่งการยืนก็ยืนถือว่ายืนดีนะครับ ไม่เสียทรงนะครับ โดยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วันนะครับ โดยเซ็ตมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อีก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็กำลังลุ้นที่จะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้ ก็ได้ลุ้นกันยาวๆเลยทีเดียว โดยเซตวันนี้แม้ว่าจะเป็นแท่งแดงแต่ก็ยังยืนอยู่ในเทรนของตัวเองนะครับ เขาเรียกว่าไม่ได้แดงแบบเสียทรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่สแกนกันได้ ในวันนี้นะครับ ก็มีหลายตัวพอสมควรนะครับ แล้วก็ เด่นๆเลยนะครับ มาดูตัวแรกนะช่วยดันดัชนีขึ้นในวันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ ที ที บี ครับวันนี้ นะครับ ที ที บี เป็นลักษณะของหุ้นที่ต้องตามน้ำนะครับ เล่นเทรดตามน้ำไป เพราะว่า เขาได้เบรกแนวต้าน หนึ่งจุดสามสอง ไปได้นะครับ วันนี้ แล้วก็ไปดูแนวต้านถัดไปของ ที ที บี ก็คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง แนวต้านคือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ วันนี้ก็สวยงามครับวันนี้นะครับ ไร้ที่ติสำหรับตัว ที ที บี นะครับใครที่เป็นสายตามน้ำก็ผมว่ายังทรงเนี้ยยังพอตามได้อยู่ นะครับ ก็ลองดูลองไป ติดตามดูนะครับ สำหรับตัว ที ที บี นะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับใน การบ้านของเราในวันนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวที่ ดันดัชนีช่วยดันดัชนีนะครับ แล้วก็วอลุ่มเข้าสูงเลยทีเดียว วอลุ่มสูงนะครับ เอ็ม ไอ เอ็น ที ครับ มินนะครับ ใครที่รอจุดกลับตัวของตัว เอ็ม ไอ เอ็น ที เนี่ย ผมว่ามันเขามีละเขาเจอจุดกลับตัวมาตั้งแต่พร้อมๆเซตแล้วคือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะหลังจากนั้นเขาก็ยืนยืนอยู่ในแนวทางของตัวเองตลอดนะครับ แม้ว่าจะมีแท่งแดงบ้างเขียวบ้าง แต่วันนี้ดูดีครับ ดูดีครับ ยี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับ มาปิดอยู่ที่ แปดจุดสองห้า โดยตัว ไมเนอร์นะครับ มินนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามสิบสี่จุดห้า เป็นแนวต้านใหญ่ด้วยนะ ใหญ่มากเลยล่ะตรงนี้ครับ ก็ ไม่ ไม่ควรจะหลุดแนวแนวรับตรงนี้แนวรับนะฮะไม่ควรจะหลุด ยี่สิบสี่ จุดจุดเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ หรือถ้าจะยก stop loss ไป อยู่ตรงที่จุด Golden Cross นะฮะคือ ยี่สิบหก ยี่สิบหก บาทประมาณนี้ครับ ยี่สิบหก บาทบาทจุดสองห้านะครับ ก็อาจจะดันไปด้านบนไม่ได้นะครับนะอาจจะเป็นจุดที่ใช้จุด stop loss แต่ดูจุดทรงตรงนี้ผมว่า น่าจะไปตามเซตนะครับ นะ SET SET ก็ส่งคล้ายๆกันนี่แหละนะดูใครดูดู SET SET เมื่อกี้เนี่ย ครับอลองดูครับตัวนี้ครับเป็นไปตามเซตนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการ run trend หลังจากที่ลงรอบใหญ่มานะครับ ลงรอบใหญ่มาเลยในสำหรับตัว ไมเนอร์นะครับจังหวะตรงนี้ ก็น่าสนใจดีทีเดียว เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะสำหรับตัวไมเนอร์นะครับค่อยๆเรียงไปก็อย่างที่เห็นนะครับว่า ใช้เวลาหลายแท่งกว่าจะขึ้นไปถึงแนวต้าน สามสิบสี่จุดห้า นะครับมาดูตัวหนึ่งครับวันนี้โอ้โหวันนี้คึกคักกันเหลือเกินวันนี้เห็นไปตะลุมบอลกันมาหลายคนเลยนะสำหรับตัว เจ เค เอ็น นะครับ volume สูงทีเดียววันนี้ volume เทรดกัน มูลค่าหลักพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยนักนะครับว่าตัวนี้ลองดูกันต่อครับ ว่าพรุ่งนี้เขายังจะเล่นกันต่อหรือไม่แต่ผมว่า มีโอกาสสูงนะที่ยังจะเล่นกันต่อนะครับสำหรับตัว เจ เค เอ็น ในตรงนี้ครับ volume สูงมากนะครับสูงมากแล้วก็ปิดดีด้วยปิด สี่จุดสี่หก ก็ถือว่าปิดดีนะ ครับแนวต้านถัดไปที่เขาจะไปทดสอบก็คือ สี่จุดเก้าศูนย์ เพราะว่าในวันนี้ทะลุแนวต้าน สี่จุดสี่ศูนย์ มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับ ทะลุได้ปิดดีเลยครับวันนี้นะ แนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ ตัวนี้ลงมาพอสมควรนะครับลงมาตลอดเลยก็ ผมว่าไอ้ตรงปลายตรงนี้น่าสนใจว่าจะจะสามารถกลับตัวได้หรือไม่นะดูผมว่ามีโอกาสสูงเหมือนกัน แต่แต่ด่านแรก สี่จุดเก้าศูนย์ นะผ่านให้ได้ก่อนนะตรงนี้ผ่านได้นะผมว่า หน้ารันนะครับหน้ารันตามไป โอเคแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ take profit อย่างเดียวครับนะสำหรับตัวนี้ถ้าลงก็ลงแรงเหมือนกันนะผมว่านะในตัวนี้นะ เจ เค เอ็น เราดูผลงานวันพรุ่งนี้ต่อนะครับอย่างน้อยไม่ควรจะหลุด จุด สามจุดเก้าหก นะครับถ้าหลุด สามจุดเก้าหก เขาเรียกว่าเสียทรงสุดๆแล้ว สำหรับตัว เจ เค เอ็น นะครับวันนี้ ทางกำไรดีนะวันนี้เราก็ได้กำไรจากตัวนี้เยอะนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป กันกุล กันกุลรอบใหม่มาแล้วครับนะ วอลุ่มดีด้วยนะครับ แต่จะดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่นั่นคือปัญหาเลยล่ะครับ มามาให้หายนะสำหรับตัวนี้ครับ มาเขียวหนึ่งแท่งแดงสลับไปหนึ่งแท่งอะไรประมาณนี้ดูจากลักษณะของหุ้นของเขาแต่ เป็นหุ้นที่ run trend ได้ไหมผมมองจากในรอบก่อน run ได้นะนะครับแดงบ้างเขียวบ้างแต่เขาก็มีเทรนของเขานะครับ ก็ไปได้ในรอบก่อนไป ทำยอดไว้ที่ ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ ห้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็ ฐานของรอบนะครับย่อลงมาที่ สี่จุดแปดศูนย์ โหทุบทุบกันทีบาทหนึ่งเลยนะ นะแล้วก็เกิดจุด golden cross ที่ ห้า บาทถ้วนในรอบนี้นะครับ อาจจะใช้จุด stop loss ที่ ห้า บาทถ้วนผมว่าก็สวย กับตัว กันกุลนะครับ อาจจะเขียวจะแดงแต่ว่าให้เรียงไปแนวเนี่ยนะเหมือนเหมือนเหมือนรอบก่อนนะผมว่าเทรดได้นะครับ นะก็สามารถทำกำไรได้ในในในอีกรูปแบบหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ควรจะหลุดห้าบาทนะครับ สำหรับตัวกันกุล มาดูอีกหนึ่งตัวครับวันนี้เสียดายไม่ไม่เห็นนะครับมาเห็นท้ายตลาดแล้วแล้วก็ เขาปิดดีไงในระหว่างวันเนี่ยผมดูแล้วแท่งยังไม่ยาวมากเท่าไหร่แต่มาท้ายๆเออแท่งยาวไง มันปิดอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ครับสำหรับตัว บี ซี เอส นะครับ นะครับมาปิดอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ ซึ่งสวยงาม กราฟทรงอย่างเงี้ยเราเราเราชอบนะครับเป็น ทรงของเราเลยนะครับ แนวต้านของทางด้าน บี ซี เอส ผมให้เป็นระยะระยะแล้วกันมีแนวต้าน สิบเก้าจุดสอง หนึ่งแนวครับแล้วก็ แนวใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ครับ ฐานของรอบลานี้นะครับฐานอยู่ที่ สิบหกจุดแปด จุดจุดกระเด้งครอสครับจุดเป็นเทนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ แล้วก็อาจจะใช้ สิบเจ็ดจุดสี่ เป็นจุด stop loss ในรอบนี้เพราะว่าเขาขึ้นมากำลังดีกำลังตั้งลำเลยนะครับ ก็ไป test ที่ สิบเก้าจุดสอง ได้ในรอบนี้เราพอใจละสำหรับตัว บี ซี เอส ในทรงนี้หรือว่าทะลุไปได้เลยยิ่งดีครับนะทะลุไป test ที่ ยี่สิบเอ็ด เลยก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะเป็นรูปทรงที่ สวยงาม นะครับสวยงามเลยใน ลักษณะกราฟที่เราถนัดนะอย่างเงี้ยนะฮะมาดูอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็สวยครับนะ อี จี ซี โอ อี จี ซี โอ นี่ที่จริงเราแอบเก็บกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เราไม่ทำการบ้านนะเมื่อวานเราให้ทางด้านสมาชิกเรา สมานักลงทุนที่เราดูแลอยู่ได้เก็บไปแล้วนะครับ ได้ส่งสัญญาณให้เก็บไปเนี่ยบางบางท่านก็ได้เก็บไปเยอะไปน้อยแตกต่างกันไป นะครับเมื่อวานเห็นเห็นจุดกระเด้งครอสแต่เพียงแต่ว่าไม่ไม่ได้ดูเป็นสัญญาณที่รุนแรงมากนะแต่วันนี้ชัดเลยฮะวันนี้ มาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า เพราะฉะนั้นแท่งนี้ราคาไหนผมว่าก็ได้หมดนะครับสำหรับคนที่จะเก็บ มีแนวต้านนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หรือถ้าใครจะมองมีแนวต้านเล็กๆอยู่แถวๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า นะครับ ก็ได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ยังห่างจากปัจจุบันพอสมควร ฐานของรอบนะก็มาอยู่แถวๆหนึ่งร้อยหกสิบหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าแถวนี้นะครับซึ่งรอบนี้คิดว่าหลุดไหมผมไม่หลุดแน่นะครับ คิดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ไม่ได้ใช้หรอกจุด stop loss เนี่ยนะครับ ไม่น่าจะลงมาถึง นั้นจุด stop loss ยกขึ้นไปนะครับไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ตัวนี้หลุด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ขัดทิ้งหรือห่างจากจุดปัจจุบันประมาณ หก จุด นะครับก็สวยนะแผนนี้ผมว่าดี นะครับหมายถึงว่าถ้าขาดทุนก็ไม่น่าจะขาดเยอะเพราะว่า หก บาทต่อหุ้นเองนะครับ อ่าแล้วก็ไปลุ้นไปที่ด้านบนครับ ก็ไปอีกหนึ่งหนึ่งตัวกราฟนะครับที่เป็นกราฟที่เราถนัด ปัจจุบันนี้พอร์ตพอร์ตของเราอ่า เขียวอยู่ด้วยเพราะว่าเราเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะเก็บตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ รันกันต่อรันกันต่อไปเลยครับสำหรับตัว เอ จี ซี โอ ผมก็สังเกตเห็นหุ้นที่เกี่ยวกับทางด้านโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้มาดีนะในช่วงหลังนะทรงจะคล้ายๆอย่างนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะ ลองไปส่องดูตัวอื่นๆนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ เอ ไอ ที เอ ไอ ที โอ้กราฟสวย ครับสวยแล้วล่ะเป็นเชิงบวกนะครับ แต่ตัวนี้เทรดเทรดแล้วรู้จักจบรอบนะ จะสังเกตว่าเขาเขาจะเทเททิ้งไปลูกคลื่นอยู่อยู่เป็นประจำเพราะนั้นรันกะจะรันเอาเยอะแบบโหเป็นเด้งๆเลยคงไม่ขนาดนั้นนะแต่ข้อ ออกตามแนวต้านนั้นแล้วกันนะครับหรือออกตามความพึงพอใจ แต่ว่าก็ไม่ใช่เวอร์นะไม่ควรจะเกินแนวต้านนะครับนะความพึงพอใจนะฮะในตรงนี้ ตัว เอ โอ ที เอ ไอ ที ครับออกไป เอ ไอ ที มีแนวต้านอยู่สิบ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ อ่ะ เจ็ดจุดสามศูนย์ ฐานของรอบนะครับมาจาก ห้าจุดสี่ศูนย์ จุดเปลี่ยน นะครับจุดเปลี่ยนและจุด buy signal มาจาก ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับราคาวันนี้ถ้าจะเข้าแถวหกบาทต้นๆทันไหมผมว่าก็ยังพอไหว นะครับตัวนี้ก็ลุ้น ไปด้านบนนะครับไปด้านบนซึ่งเจ็ดบาทกว่าเลยทีเดียวนะครับยังพอมี upside ให้ ไปได้นะครับนะตัวนี้อย่างที่เห็นว่าเขามีรอบของเขานะครับถ้าจบก็คือจบนะบางคนจบไม่ยอมจบในทีนี้เขาเขาจะ ทุบออกมาค่อนข้างลึกนะครับถ้าวันใดหนึ่งก็มีแท่งแดงยาวๆตรงนี้ครับมี ลักษณะของการหักมุมลงอะไรเงี้ยก็โอเคจบเป็นที่รู้กันนะครับสำหรับตัว เอ ไอ ที แต่อย่างเงี้ยคือจังหวะรันขึ้นนะดูจากมุมมองของเรานะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอส ซี ครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเจอหลังตลาดปิดนะครับเผอิญเขาปิดดีไงในระหว่างวันไม่กล้าเทรดหรอกเพราะว่า อาจจะ รอดูการปิดที่สวยงามก่อนว่าปิดได้ดีไหมเออเผอิญว่าปิดสวยฮะ สำหรับ เอส ซี นะครับแนวต้านอยู่ที่สี่บาทสี่สตางค์นู่นเลยนะ ก็ห่างจากจากปัจจุบันตั้งยี่สิบสตางค์นะครับ ก็พอที่จะ ทำรอบได้ผมว่านะทำรอบได้สั้นๆสักรอบหนึ่งก็ยังโอเคละสำหรับตัว เอส ซี แนวต้าน สี่จุดศูนย์สี่ นะครับฐานนะครับฐานของราคา สามจุดสี่สี่ แล้วก็มีอีกหนึ่งฐานอยู่ที่ สามจุดห้าหก นะครับจุดเปลี่ยนเทรนนะครับอยู่ที่ สามจุดหกสี่ ตัวนี้ให้ ข้อแนะนำนะครับใช้จุด stop loss สามจุดหกสี่ ก็ได้ผมว่าก็ยังถือเป็นจุด stop loss ที่โอเคอยู่นะครับหรือบางคนรับความเสี่ยงได้น้อยก็ใช้ stop loss ที่ สามจุดเจ็ดแปด ซึ่งเป็นตัวที่เบรกแนวต้านขึ้นในวันนี้ นะครับอยู่ประมาณกลางแท่งของแท่งเทียนวันนี้พอดี สามจุดเจ็ดแปด ผมว่าผมจะไม่ใช้ไอ้ตรง สามจุดเจ็ดแปด เนี่ยเพราะว่ามันกิน stop loss เร็วมันแคบไปหน่อยนะครับอาจจะใช้ตรงจุด golden cross คือ สามจุดหกสี่ เป็นจุด stop loss นะครับแต่วันนี้ก็ไม่ได้เก็บไปนะครับอันนี้ก็ลองเอามาฝาก ไม่ได้ไม่ได้เก็บไปเราเก็บติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้สำหรับตัว เอ ซี มีความคาดหวังว่าจะยืนได้เหมือนแท่งตรงนี้นะครับแต่ถ้ายืนต่ำก็แม่แม่เราอาจจะไม่ตามนะสมมติว่ายืนต่ำอย่างนี้ครับ เปิดมาแดงแล้วต่ำเงี้ยอาจจะไม่สวยแล้ว นะแต่ถ้ายืนยืนได้ด้านบนหน่อยก็โอเคไปลุ้นกันที่แนวต้านนะ ถ้ายืนได้อย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันหน้างานอีกทีนึง มาดูอีกตัวครับที่เอามาฝากนะครับในวันนี้ ธานี นะครับเอาเป็นตัวสุดท้ายของวันแล้วกัน ตัวธานี run trend ขึ้นมาแล้วนะครับ volume ไม่ได้เยอะมากแต่มาเงียบๆมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆมาตามทางของตัวเองนะครับ ก็เป็นไปลักษณะคล้ายๆเดิมในรอบก่อน นะครับว่าธานีในรอบก่อนนะ buy signal ของเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับจุด golden cross เขาก็ค่อยๆเรียงของเขาไปนะ แดงบ้างเขียวบ้างนะครับเขียวสั้นบ้างยาวบ้างก็โอเคแต่ตัวนี้ถ้าลากแล้วเขียวยาวแสดงว่าใกล้จะจบแล้ว ถ้าเขาเขียวยาวนะแต่ถ้าเขาเขียวสั้นนะเขียวสั้นอย่างเงี้ยแสดงว่ายังอยู่ต้นทางอยู่ ไปได้นะเดี๋ยวค่อยๆรันไปได้ สวยครับมุมมองกราฟกับการฟอร์มตัวของเขา จับรอบง่ายนะจับรอบง่ายตัวเนี้ยแต่ว่าใจเย็นหน่อยแล้วกัน buy signal ก็อยู่ตรงนี้นะเอาจริงๆอยู่ที่ประมาณวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบนะครับ ก็เป็น confirm buy signal แล้ว เพียงแต่ว่าในสอง สองแท่งล่าสองสองแท่งถัดมาเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นแท่งเขียว เพราะนั้นการสแกนการบ้านอาจจะไม่ติดขึ้นมาเพราะไม่ได้เป็นโมเมนตัม ไม่ไม่ได้ลักษณะออกเชิงบวกแต่วันนี้เป็นเชิงบวกขึ้นมาละเพราะนั้นจึงติดขึ้นมาถามว่า สามจุดสี่ สี่จุดสาม กว่าเนี่ย เข้าเก็บได้ไหมดูจากทรงก็ได้แหละก็คงไปได้เรื่อยๆนะ แท่งสั้นๆนะ ได้ไปแนวแดงบ้างเขียวบ้างอะไรเงี้ยแต่ตราบใดครับเขาเขา เขียวโดดมาอย่างงี้ปุ๊บไกลละ ใกล้จะจบนะครับตัวนี้เป็นลักษณะเช่นนี้เลย เขียวอาจจะมีเขียวต่อเนื่อง สองสาม แท่งนะครับถ้าถ้าเป็นเจ้ามือเดิมนะ พอหลังจากนั้นก็เจอแท่งแดงปุ๊บจบเลยแท่งแดงยาวๆนะต้องยาวๆอย่างนี้นะคือจบเลยเตรียมตัวถ้าลากเขียวๆยาวๆไว้เราเตรียมตัวไว้เลย ครับเตรียมออกนะ ฐานของรอบนี้นะอ่า สามจุดเก้าหก ซึ่งคงไม่ได้ใช้นะครับคงไม่ได้ใช้ตอบรอดตรงจุดนี้คงไม่ลงมาแล้วนะ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนนะจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ ครับ สี่จุดหนึ่งสี่ ซึ่ง ถ้าใครจะเก็บ สี่จุดสอง สี่จุดหนึ่ง กว่าๆตรงนี้ก็ควรจะต้องเก็บตั้งแต่สองแท่งนี้นะ ซึ่ง วอลลุ่มอาจจะ ไม่สูงสูงสูงด้วยนะผมว่าวันที่ยี่สิบแหละวันที่เซ็ตเกิดการกลับตัวนะผมว่าเก็บได้หลายตัวนะครับวันนี้ก็เก็บได้นะครับดูจากทรงแล้วเราตัวธานีครับวอลลุ่มก็โอเคนะครับในระดับหนึ่ง สิบเอ็ดล้านหุ้นเลยทีเดียว อ่ะก็ครบทุกตัวที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก็เจออีกทีกันในวันศุกร์นะครับหลังตลาดปิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามช่องของเราใครยังไม่ได้กดกดติดตามช่องเนาะเดี๋ยวเอามาเพื่อที่จะ ติดตามแล้วก็ทำการบ้านร่วมกัน ในทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ